ดีค่ะวันนี้นะคะแอดมินก็ได้มาที่ทับทิมสยาม04นะคะก็มาชมมะไฟของคุณลุงอะไรนะคะ
ดิดบุญนาคครับ
ดิดบุญนาควันนี้
บุตรครับบุตร
บุตรนะคะวันนี้นะคะก็ชุมพลบุรีทันข่าวนะคะก็ได้เดินทางมาที่ทับทิมสยาม04ใช่ไหมพี่เพื่อมาดูมะไฟ
เพื่อมาดูหม้อไฟดก
กี่ปีนะคะ
6-7 ปีครับ
6-7 ปีดกแบบนี้ตลอดไหมคะคุณลุง
ก็ปีนี้ดกมากที่สุดครับ
โอ้ใช้ปุ๋ยอะไรคะ
ก็15 15ตากระต่าย
15 15หวานไหมพี่ไหนชิมให้ดูหน่อยค่ะว่าหวานไหมนะคะอุตส่าห์เดินทางมาไกลนะคะชุมพลบุรีทันข่าว
ชิมมากพอดีแล้ว
ว่าเป็นยังไงอุตส่าห์เดินทางมาไกล เจี๊ยบไหม
มันออกเปรี้ยวหวาน
อร่อยใช่ไหมคะโอ้โหได้
อร่อยครับแต่ยังสุกไหม
มันยังไม่สุก
พันธุ์มาจากไหนคะ
พันจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ปลูกกี่ต้น
ครับ ต้นเดียวครับ
ต้นเดียว7 ปี
ครับ
ส่วนใหญ่ขายหรือว่ามีคนมาแอบกิน
ก็ขายครับ
ขายโลละเท่าไหร่คะ
ครับ 3 โล 100ครับ
3 โล 100โอ้โห7 ปีได้ขนาดนี้เลยนะคะ
ครับ
ต้นเดียวเอง
ต้นเดียวครับ
ต้นเดียวเคยทำรายได้สูงสุดได้กี่บาทคะ
สูงสุดได้ มันไม่ค่อยดกได้1,500
ขนาดไม่ดกได้1,500แล้วดกอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ถือว่าขายได้หรือยังคะ หรือว่าต้องรอ
ก็ยังให้มันสุกก่อนครับ
อ๋อต้องตอนนี้คือยังไม่สุกใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ยังไม่สุกครับ 6-7 ปีครับ
6-7 ปี
ครับ
แล้วได้กินผลกี่ปีแล้วครับ
ได้กินผลกี่4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วแต่ปีนี้มันพิเศษตรงไหนอะ
ครับ มันดกมากครับ
ดกมากไหนไหนไหนดูดิตรงไหน
ปลูกข้าวนะครับ
ปลูกมันปลูกข้าว
ครับ
ทำข้าวเยอะไหมครับเนี่ย
ปีนี้ไม่ได้ทำแต่มันครับ10 ไร่
10 ไร่ แล้วรายได้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยปีนี้มัน ตกมากเลยครับ
ตกมากอ๋อ
ครับมัน เหลืออยู่
แล้วพาไปดูได้ไหมครับไอ้ที่เป็นพวกทุเรียนพวกอะไรที่พาปลูกอะ
1 บาท ได้
พวกอีเมียพี่น้องบ้านเฮาชุมพลบุรีเอ้ย อยู่บนมีไหมต้นมะไฟดก
ทำคลิปแนวนี้คือ
โชคดียังไง
โชคดียังไงก็ได้ชิม
ได้ชิม
ได้
แล้วก๋วยเตี๋ยวไงทำร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน
อีก 3 วันนะครับคุณพี่ดิดบอกว่าจะ
ดกมากค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
ถ้ามันสุกจริงๆมันจะหวาน
นี่ขนาดยังไม่สุกนะคะตอนนี้ต้องรอก่อน3 กิโล 100นะคะที่ทับทิมสยาม04นะคะ ท่านผู้ชม โอ้ ตะการตามากค่ะท่านผู้ชม ที่บ้านนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะ โอ้โห พื้นที่มีหมดมะไฟ ขนุนนะคะ ลำไย เงาะเหรอคะต้องรออีกประมาณกี่เดือนคะ
ก็ ประมาณเกือบ2 เดือนครับ
ประมาณอีก2 เดือนมีกี่ต้นคะ
มี2 ต้นครับ
ปลูกยากไหมคะ
ก็ไม่ค่อยยากครับเงาะปลูกง่าย
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ก็6-7 ปีเหมือนกันพร้อมกัน
คือต้นนี้เขาชอบเป็นน้ำหรือเป็นอะไร
น้ำ
ชอบแบบไม่ใช่ผมถามว่าคือ ระหว่างความแล้งกับความชุ่มชื้นนะเขาชอบแบบแห้งหรือแบบชุ่มชื้นมากกว่า
แบบชุ่มชื้นครับถ้าแล้งนี่คือเหี่ยวเลยครับ
ชุ่มชื้นมากกว่า อืม แล้วมีอะไรอีกมั้งครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปอีกได้ไหม
มีไอ้ทุเรียน
กี่ไร่คะเนี่ยบ้าน โอ้มีลำไยด้วยนะคะ
มาอยู่ที่37 ปีแล้ว
มังคุดก็มีหนู
มังคุดก็มีอีก
มีลูกแล้วไปดูอ่ะ
อันนี้จะขายเมื่อไหร่ จองได้ไหมมังคุดอยากลำไย ดกมาก
ต้นนี้ปลูก
นี่นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะในสวน โอ้โห กี่ไร่คะในพื้นที่ในบ้าน
2 ไร่ครับ
2 ไร่ปลูกกี่อย่างนะคะ
ครับ
อู้ทุเรียน
ครับ
อู้ปลูกกี่อย่างคะเนี่ย
โอ้หลายอย่างอยู่ครับ
เยอะมากเริ่มทำมากี่ปีแล้วคะ
อันนี้8 ปีครับ
8 ปี โอ้โห
ต้นนี้8 ปีปีนี้ครับ
ทุเรียนต้นนี้ใช่ไหม
คือมาที่นี่ครบเลย ทุเรียนลำไย มะม่วง มังคุด เงาะ
เอ้าสุรินทร์ก็มีทุเรียน
ทุเรียน
ไปชมดู
กี่ปีคะถึงจะได้ขนาดนี้
เดี๋ยวแล้วคุณลุงครับนี่ที่เอาสีดำๆขีดไว้ทำไมครับเนี่ย
ปลูกทุกอย่างจริงๆนะคะ
ครับ
ทุเรียนอีกกี่เดือนจะได้กิน
2 เดือน
ประมาณ2 เดือน อันนี้มีอายุเท่าไหร่แล้วคะต้นทุเรียนต้นนี้
ตอนนี้อายุ8 ปีครับ
8 ปีนะคะ8 ปี ดูแลยากไหมคะทุเรียน
โอ้ยากมากเลยครับ
ยากมาก
ถ้าไม่ใส่ใจมันนี่คือ ยากเลย
อันนี้เขาเรียกว่าทุเรียนอะไรคะภูเขาไหมคะ
หมอนทองครับ หมอนทอง
ทุเรียนภูเขาหรือทับทิม <laughs> พันธุ์หมอนทองนะ
พันหมอนทองครับ ครับ
ปกติมัน
ใช่เลย
ตลอดเลย
ครับ
แล้วเวลาเราเก็บเนี่ยเราเลือกเก็บหรือเปล่าหรือว่าเก็บครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวพร้อมกันเลย
ทั้งต้นเนี่ย
มันแก่
หมอนทอง
แค่นี้แหละ
ในสวนนี้นะคะ โอ้ เก่งจังเลยปลูกทุกอย่าง อยู่หลังบ้านเองนะคะ
ได้ไหม ไปยืนข้างต้นไอ้ให้ผมหน่อย
โอ้โห ของดีทุกอย่าง นี่กล้วยก็มีนะคะท่านผู้ชม โอ้โห ปลูกทุกอย่างจริงๆนะคะ ค่ะ มะม่วงค่ะ โอ้ ลำไยดกมากเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ หลังบ้านมีทุกอย่างจริงๆนะคะ โอ้ ไม่อดตายค่ะคนขยัน โอ้ เงาะอีกไม่นานก็จะได้ชิมแล้วนะคะท่านผู้ชม โอ้ สับปะรดด้วยนะคะ โอ้ ขนุนเต็มต้นเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะ
โยงเจ๊
มีทุกอย่างจริงๆค่ะ สวนนี้นะคะ น้อยนาก็มีนะคะ มาที่นี่อิ่มนะคะ สวนที่นี่ สวนหลังบ้านแต่มีทุกอย่างจริงๆค่ะท่านผู้ชมนะ
ไปลำไยเลย
ดกทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม มะนาว เราเดินทางมาที่ทับทิมสยาม04ทับทิมสยาม04มีของดีเยอะมากเลยใช่ไหมพี่
โอ้มีเยอะมากครับตอนนี้
วันนี้พามาที่ไหนคะ
มาที่บ้านของพิลิตบุญนาคนะครับ
ค่ะ
ครับมาดูมาไฟที่เป็นข่าวใหญ่ข่าวดังหน้าหนึ่งมาแล้วนะครับเกี่ยวกาวมาโอ้โหเราเห็นแล้วเนาะ
โอ้โหคือ หลังบ้านแต่มีของกินเยอะเลยใช่ไหมหลังนี้
ใช่ครับ มีทุกอย่างหลังบ้านครับ
โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของสวนเข้าไปดูเนาะ
มี เงาะ ทุเรียนลำไย มะม่วงมะพร้าวส้มโอ
มีหมดเลยที่นี่
มะไฟที่เป็นข่าวใช่ไม่มีอดของแกโอ้เป็นแนวทางที่ดีมากเลย
ไม่มีอด โอ้โหเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ เกษตรพอเพียงของจริงนะคะ
ใช่ครับ นี่แหละ
นี่แหละ